สวัสดีครับ อยู่กับผมบ้านไร่แสนสุขนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูตู้ไฟอัจฉริยะของผม ว่าตอนนี้ความสามารถของเขาทำอะไรได้บ้างนะครับผม นี่ไงครับกำลัง test โหลดเปิดไฟแสงสีอยู่นี่ครับ สายไฟเขาจะโยงไปไหนนะครับผม ตอนนี้กำลังเปิดตู้เย็นอยู่นะครับ เปิดตู้เย็นอยู่มาได้ 12 ชั่วโมงแล้วนะครับ ไฟยัง 26.6 อยู่นะครับผม นี่ผ้าผมเอาปิดไว้ ผ้าปิดไว้ยังไม่ ผ้าปิดขั้วมันไว้ครับผมยังไม่ได้ติดเทปกาวยังไม่ติดอะไรครับ กับ Active Balance 5 แอมป์นะครับผม ความสามารถของเรากำลังเปิดตู้เย็นอยู่นะครับ อุ่นๆนะครับ ไม่ร้อนครับผม กับแบตเตอรี่ 120 แอมป์นะครับ แบตเตอรี่ 120 แอมป์ นี่นะครับ สายตู้เย็น โยงมานี่นะครับ
มันสิโยงไปอยู่พอเออ
มานี่นะครับ นี่ครับสายตู้เย็นครับผม
นายฝัน ลง
เบิงนะครับ เบิงเด้อ นี่ตู้เย็นต้องเป็นตู้เย็นอินเวอร์เตอร์บ้านเฮาเท่านั้นนะครับเด้อ เปิดดูครับ ตู้เย็นเย็นเจี๊ยบเลยครับ แข็งปักเลย เบิ่งดูครับ แข็งโคโลน่าเบิดมือครับผม เปิดมาแล้วเครื่องมือครับผม ตู้เย็นอินเวอร์เตอร์ครับ ต้องเป็นตู้เย็นอินเวอร์เตอร์เท่านั้นนะครับ มีตาชี้ที่ข้างอย่างนี้
เอายา ที่ไปทายยี่ห้อ
นี่นะครับ กับตู้เย็น 7.2 คิว คืนนี้ จะเป็นยังไงนะครับ รอดูกันตอนเช้านะครับผม แต่ตอนนี้เย็นมากๆเลยครับผม เสียงเงียบเลยครับ เสียงเงียบเลยครับ นี่ครับ สายไฟ มีเพื่อนๆถามมาว่า ตู้ของเจ้านะเปิดตู้เย็นได้ไหมนะครับ ลองทำให้ดูแล้วครับผม เปิดตู้เย็นได้นะครับ แต่ตอนนี้มีเสียงพัดลมอยู่นิดๆนะครับผม ถ้าเราไม่เอียงหูฟังคงไม่ได้ยินนะครับ กับเจ้าตู้อัจฉริยะของผมนะครับผม ตอนนี้กำลังเปิดตู้เย็นนะครับ <coughs> กับแบตเตอรี่ลิเธียม 120 แอมป์ครับผม ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับผม นี่ครับ ถ้าเราเปิดตู้เย็นก็จะมีไฟออกมาอย่างนี้ครับ อินเวอร์เตอร์ทำงานนะครับทั้งวันนะครับวันนี้ ตู้เย็นแต่เขาทำงาน ตู้เย็น ไม่ได้กินกำลังไฟทั้งวันนะครับผม นานๆเขาก็จะ run ทีนึงครับผม พอมันเย็นมันก็ แค่มีเลี้ยง กระแสแค่นั้นนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากบอกพี่น้องแค่นั้นนะครับผมนี้ยังไม่ได้ต่อ terminal เลย ยังทำไม่เสร็จสั่งของมามันยังมาไม่ครบเลยครับผม ไฟยัง 26.6 อยู่ครับผมระบบ 24 โวลต์นะครับกับตู้เย็น <coughs> คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับผมกับตู้ไฟอัจฉริยะ กับตู้ไฟอัจฉริยะตู้นี้นะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ